ในตัว อันนี้สอบถามลงมาหน่อยเผื่อแฟนๆของแพร่ที่ติดตามแพร่มาอยากรู้ครับ เอาตัวหลักๆที่เปิดเผยได้เนี่ยที่สัญญายังอยู่เนี่ย คิดว่าเปิดเผยตัวไหนได้ไหมครับในจอเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะตัวที่ผมถ่ายมาเนี่ย
ก็ผมก็นั่งไล่ดูก่อนคุยพี่ไล่ปฏิทินดูเนี่ยแหละครับก็
เออ เออ
มันก็แทบทั้งหมดนะครับพี่ เด
เอาแกนหลักมาแฟนอยากจะรู้
มันก็แทบทั้งหมดแต่ที นี้มันมีนักเตะที่เป็นลักษณะที่เรากำลัง นักเตะที่ บาดเจ็บเรื้อรังครับพี่ และอาจจะต้องใช้เวลานานๆอย่างเงี้ย
อ่า
เราอาจจะต้องมีการคุยสัญญา
อืม
มันมีดาวซัลโวผมปีแล้วอ่ะ
อืม
เสียดายเขาไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาส
อืม
หาแววใน Thaileague 2เลยอาทิตย์พีรบันนะครับ
พีระบันยังไม่ได้ลงนะ
คือก็อาจเป็นโรคเกี่ยวกับ
อืม
ข้อโรคเกี่ยวกับเลือดนะครับพี่ซึ่งมันไม่ใช่สาเหตุของอาการบาดเจ็บอะไรแต่ว่า มันมี
อ๋อ ครับ
เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์อักเสบของเลือดขึ้นมาตลอดเวลาแล้วก็ผมก็คุยกับเจ้าตัววันนี้
อืม
มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับพี่
ก็ต้องดู
เท่ากับว่าในไลน์ของอาทิตย์เนี่ยเราสามารถเสริมตัวผู้เล่นเกรดเอระดับ Thaileague ได้เลยในตำแหน่งกองหน้าครับพี่
ได้อีกตัวหนึ่ง
ได้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม ครับ
จะ มีสามารถปัญญาก็ นี่อยู่กับผมมานานมากระดับ Thaileague ตอนนี้ธุรกิจทางบ้านก็ค่อนข้างที่จะยุ่งครับเพราะว่า
<laughs> เออเออ
ก็เป็นแม่อยู่คนเดียวครับ
เออ
ก็ต้องขอกลับบ้าน
อืม
ซึ่งสามารถก็ กี่เกม ลงไปเล่นได้45นาทีนัดอยุธยาออกไปเยือนอยุธยาที่ชนะ 2-0 นะครับ
อ่า
สามารถก็ช่วยทีมมาตลอดแหละอยู่กับทีมมา3ฤดูกาลแต่ทำงานกับผมมา6 ฤดูกาลแล้วครับ
อืม อืม
ก็อาจจะมีภารกิจทางบ้าน
ครับ
เพราะนั้นผมก็อาจจะมีการเอางบประมาณตรงเนี้ย
อืม
ต้องบอกว่าแพร่เนี่ยถ้าเขาพยายามจะหาเงินให้ผมเนี่ยงบประมาณให้ผมไปหาตัวผู้เล่นแบบ
<laughs> เออ
สเปคที่แบบนี้พี่เด
เออเออ
แบบ แม่ไก่โกปี้
ครับ
แม่ติ๊กสสวันเนี่ย ไม่หาเงินให้หนุ่มงบประมาณคนนี้ได้เท่านี้นะหาใครมาเล่นได้บ้างอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
เราก็จะคุยกับนักเตะง่ายว่าผู้ใหญ่ให้งบประมาณพี่สำหรับตำแหน่งเนี้ย ในบล็อกเนี้ยใน line up line tactic ตำแหน่งเนี้ย
ครับ
line defense line midfield line กองหน้าเนี่ย เงินเท่านี้นะ
อื
ถ้าอยู่ได้เราก็อยู่ถ้าอยู่ไม่ได้เราก็ว่ากัน
ม อืมอืม
อนาคตเราถือว่าเราหรือว่าอดีตเราถือว่าเราช่วยกันมาแต่ทุกคนมัน happy หมดไงพี่
ครับ
คนอยากจะเล่น ทุกคนอยากจะซ้อมทุกคนมีความสุขกับการอยู่แบบครอบครัวอย่างนี้มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปรับผมก็บอกจริงกับเกือบ
อืม
3-4 ตำแหน่งผมมีปรับแน่นอนซึ่งมันเป็นงบประมาณ
อืม
3-4 ตำแหน่งเนี่ย งบประมาณถือว่าพอตัว
ครับ
งบประมาณถือว่าพอตัวหาตัวผู้เล่นดีๆ Thaileague ได้
อืม
2-3 ตัวเลยทีเดียว
อื
นะครับพี่เด
มอืม
อันนี้ต้องเปิดเผยให้แฟนบอลอุ่นใจก่อนนะครับ
อืมอืม เพราะฉะนั้นก็จะแกร่งกว่าแพร่ที่สตาร์ทช่วงแรก ถูกปะ จะแกร่งขึ้นมาอีก
ครับ ก็ช่วงที่เราเล่นเราปรับตัวผู้เล่นนัดไหน4 3ถึง4คนบางทีเราออกไปเยือนเราเปลี่ยนถึง5ถึง6คนทุกคนมันทดแทนกันได้หมดตอนนี้
อืม อืม
คือไม่ว่าลีกจะเปิดมามีแมตช์กลางสัปดาห์หรือว่า
ครับ
มีแมตช์ทีเงี้ยนะครับตามปฏิทินเงี้ย เรามี2ทีมนะครับเพื่อทำงานตามแท็กติกในแต่ละเกมเป็นเกมเกมไปนะครับพี่เดช
อืมอืม
เราแก้ไขสถานการณ์ในแต่ละเกมไปแล้วก็ ที่ผมบอกอะนะครับผู้เล่นมันมีไม่เยอะ ผู้เล่นมันมีแค่25คนเราตัดประตูออกไปดิครับพี่
อืม
เราตัดประตูออกไปตอนนี้3คนเนี่ย
อืม
ผู้เล่นที่เป็นเยาวชนเมื่อวานมัน8คนละ1นะ8คนละ นะแล้วผู้เล่นต่างชาติอีก5คน มันก็
อืม
ไปครึ่งทีมแล้วทีเนี้ยผู้เล่นที่เหลืออีก10คนเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากๆอย่าง
อืม
จ่าจ๊อบพี่แป๊ะพี่หนอนพี่จูอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
มันก็5คนไปละ
เออเออ
และอีก 5-6คนเป็นผู้เล่นที่กำลังกัดมันกำลังมีประสบการณ์
อ่าอ่า
Thaileague ไม่ว่าจะเป็นวุฒิพันธ์พันธลีพลวัฒน์วังคหาส
อ่า
อดิศรหมูนาถอดิศรสัพโส พวก
อืม
ภูวทัศน์เนตรทิพย์ที่เหลือก็จะเป็นเยาวชน8คนซึ่งตอนนี้ได้ลงกันเล่นทุกนัดแล้วก็ช่วยทีมผลงานกำลังดีไม่ว่าจะเป็นพิชานนท์นพวิทย์ณัฐกรยอดนวลพวกนี้อดีตทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม ครับ
นนทพัฒน์ปานเอ็มทน นะครับสราวุธทองโกดก็ลงไป
อืม
โชว์ฝีมือหมดแล้วตอนนี้นะครับ
ครับ
ผมก็เลยหายห่วงในเรื่องของโครงสร้างของทีมนะครับ
โครงสร้างทีมตัวเก่าและยืนประคองได้ทุกคนอยู่แล้ว ถ้าไม่เกิดอาการบาดเจ็บอะไรแล้วก็เอาเด็กที่ว่าเมื่อกี้
ครับ ก็สี่นัดแรกผมเน้นใช้ครับเน้นใช้ในบ้านที่เขาเดินทางน้อย
เออ
หรือจำเป็นที่เขาต้องไปเล่นนอกบ้านก็เขาก็
อืม
เดินทางไปกับทีมครับพี่
ครับ ตัวนอก
เราอยู่กันด้วยความเข้าใจครับแล้วก็ทางแม่เลี้ยงไก่เนี่ย สุภวรรณสุภสิริเนี่ย เขาดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีเหมือนลูกโกปี้ก็อยู่กับเราพงศวัสดิ์สุภสิริประธานสโมสรก็อยู่กับเรา
อืม
ทุกวัน
ครับ
ที่เราซ้อมนะครับ
อืม